ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมา
เห็นบอกว่ายายไม่ได้ขายแต่ไข่หงส์อย่างเดียว
ขายกล้วยทอดมันทอด
ที่รู้มา มันทอดทำไมอยู่ดีถึงเอาไอ้สองอันนี้เข้ามาด้วยอะครับ
หารายได้เพิ่มเข้ามา
กล้วยทอดกับมันทอดมันยากไหมและยายทำเป็นได้ไงอะรู้สูตรรู้อะไรได้ไงครับ
ก็ทำในโทรทัศน์เหมือนกันนั่นแหละ
อีกแล้วเหรอ
ค่ะ
ดูสูตรจากในโทรทัศน์อีกแล้วเหรอเดี๋ยวเนี่ยพอทำเสร็จแล้วเนี่ยยายเดี๋ยวเราต้องออกไปขายใช่ไหมตอนนี้มันหน้าฝนนะแล้วเนี่ยฝนตกอยู่ด้วยพอฝนตก
ค่ะ ฝนตกก็ขาย
คือยังไงก็ต้องออกไปขายเหรอ
ออกไปขายทำเสร็จแล้วมันก็ต้องไป
นั้นวันนี้ผมอยู่กับยายแล้วเดี๋ยวผมไปช่วยยายขายไข่หงส์
ค่ะ
ผมพอทำได้ไหม
ได้
เนี่ยผมทำไปหลายลูกแล้วเนี่ย
ได้ <laughs> อร่อย
<laughs> อร่อยสิต้องอร่อยอยู่แล้วฝีมือยายทำแป้งทำอะไรเนี่ยผมเริ่มเป็นแล้วเห็นไหม เก่งไหม
เก่ง ทำเก่ง
ยายแล้วทำของเงี้ยไข่หงส์เนี่ยแล้วยายไม่เปิดไฟยายตี 5อะไรอย่างงี้จะมองเห็นยังไงอะ
ก็ใช้ไฟดวงนั้นดวงเดียวดวงอะดวงนี้ก็มันเสียแล้วทำไม่ได้ไม่มีใครทำให้
อ้าวเดี๋ยวผมลองทำให้
ไม่ได้เสียตัวนี้เนาะ
โอเคขั้วมันหลวม
เป็นปี2 ปีแล้วนั่นนี่
จริงปะเนี่ยเอาดีๆ
จริง ไม่มีใครทำให้
โธ
อยู่มืดๆอย่างนี้แหละ
่ โอเคครับผม
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ไกลเหมือนกันนะเนี่ยยาย
ไกล
เมื่อกี้ที่เราขับมานี่กี่โลนะ
15 โล
15 โลเหรอ
จ้ะ
โอ้ยแล้วนี่เป็นมอไซค์รถพ่วงรถเครื่องนี้ด้วยถามจริงยายขับมาอย่างวันนี้มีแบบเกิดอุบัติเหตุเอาอันตรายไหมต่างจังหวัดรถบรรทุกมันเยอะยาย
15 โล วันนี้ไม่มีแต่เคยมี
ใช่วันนี้ถ้ามีผมก็ไม่ได้อยู่กับยายแล้วเนี่ยไปอยู่ห้องฉุกเฉินแล้วป่านเนี้ยแล้วปกติยายเคยไหมเคยมีอุบัติเหตุบ้างไหม
มีกลางคืนพาตามาหาหมอรถมาชนแต่ยายไม่เป็นไรพระคุ้มครอง
เราขายของกันเสร็จแล้ววันนี้ฝนก็ตกปรอยๆตลอดเลยรีบเข้ามาบ้านก่อน
จ้า จ้า
เมื่อกี้ได้มีโอกาสแวะไปหาคุณตาด้วยคุณตายิ้มแย้มดีสดชื่นไหมครับวันนี้
ค่ะ ค่ะ สดชื่นค่ะ
ผมเห็นยายอย่างนี้นะผมรู้เลยว่านี่ก็คืออีกหนึ่งคนที่ยายเป็นคนสู้ชีวิตมากๆขอให้แข็งแรงนะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงทั้งคู่เลยทั้งคุณตาคุณยายนะครับจะได้
ค่ะ
อยู่คู่กันไปนานๆนะครับเห็นคุณยายเนี่ยสู้ชีวิตแบบนี้ทางรายการของเราก็เลยอยากจะมอบเงินสนับสนุนให้คุณยาย 10,000 บาท
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญา
ยายจะเอา 10,000 บาทนี้ไปทำอะไรครับ
เอาไว้รักษาสามีกับตัวเองค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้ยายสู้ชีวิตต่อไปนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากจะช่วยเหลือคุณยายหรือสนับสนุนคุณยายนะครับสามารถโอนเข้ามาเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับผมหรือใครมีโอกาสนะครับแวะมาที่จังหวัดยโสธรข้างๆโรงพยาบาลยุพราชเลิงนกทานะครับก็มาอุดหนุนคุณยายได้นะครับเพราะว่าไข่หงส์ของคุณยายอร่อยมากและต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผู้สนับสนุนใจดีของเราที่ทำให้เราเนี่ยได้เดินทางไปหาคนสู้ชีวิตทั่วทั้งประเทศของเรานะครับผมต้องขอขอบคุณ CP และ 7-Eleven ด้วยนะครับผมที่สนับสนุนคนสู้ชีวิตแบบนี้นะครับและสำหรับใครนะครับที่มีเรื่องราวดีๆหรือว่าไปเจอคนสู้ชีวิตแบบนี้สามารถส่งมาบอกทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปน15ปนสปากเกร็ด11120 นะครับผมหรือเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook ของรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ไปเขียนเรื่องราวแชร์ไว้ได้เลยนะครับผมและอย่าลืมเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองด้วยนะครับและก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับผมขอฝากข้อคิดไว้สักหนึ่งข้อครับความแก่ชราทุกคนต้องมีแต่คุณงามความดีอยากมีต้องสร้างขอเพียงแค่คุณเป็นนักสู้ชีวิตที่มีอาชีพสุจริตขอเพียงแค่คุณเป็นคนดีของสังคมขอเพียงแค่เขียนมาครับวันนี้ผมและคุณยายบุญเลิศต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับติดตามทางรายการของเราได้นะครับขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย 3 โมงตรงนะครับทางช่อง Nation TV ช่อง 22 นะครับวันนี้ผมและคุณยายขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับคุณยายครับ
ค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีนะครับ
ตารายการเขามาช่วยเราแล้วนะ ยายจะมีเงินรักษาตาแล้ว หายเร็วๆนะตา อยู่ด้วยกันนานๆ ยายรักตานะ ยายบุญเลิศอินลี
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
ป้านิดสูงเท่าไหร่ครับ
สูง70ค่ะคนตัวเล็กบางคนเขาเรียกตัวเตี้ยตอนนี้อายุ50แล้วค่ะ
คนตัวเล็กปีนี้ ที่หูป้านิดด้วยครับพอดีครับสังเกตเห็นตรงนี้เป็นอะไรอีกครับ
ค่ะ คล้ายๆว่าหูตึงอะค่ะ
ทั้งหมดบ้านนี้อยู่กันประมาณกี่คนครับป้านิด
เกือบ10กว่าคน
ป้านิดดูแล10 กว่าคนทั้งหมดเลยป่ะครับ
ดูแลเป็นบางช่วงอะค่ะ
แล้วหน้าที่หลักของป้านิดจริงๆอะครับป้านิดต้องดูแลใครครับ
ก็ ดูแลตากับยาย
ตากับยายก็คือพ่
จากพ่อกับแม่ไปหาข้าวให้พ่อกับแม่แล้วก็ซื้อมาทิ้งเอาไว้บางวันก็ไม่ได้ซื้อถ้าวันไหนขายของไม่ได้ก็ยังไม่ได้กิน
อกับแม่ ป้านิดครับโทษทีครับทำไมเวลาผมคุยกับป้านิดถามทุกเรื่องป้านิดถึงร้องไห้อย่างนี้
ไม่รู้มันเป็นยังไงก็ร้องตลอดเกี่ยวกับชีวิตตัวเองไม่ใช่ว่าแกล้งร้องนะมันร้องมันไหลของมันเอง
วันหนึ่งป้านิดขายหมดนี่เลยเหรอ
มันแล้วแต่บางวันเพื่อเอามาขายเป็นหวีด้วยเอามาปิ้งขายด้วย